ทำไมผู้ซื้อต้องรับภาระต้องเป็นฝ่ายเรียกร้องถ้าโดนผู้ขายเอาเปรียบทำไมผู้ซื้อต้องเสียค่าทนายเสียเวลาไปศาลถ้าอยากได้สิทธิ์ของเราคืนมาเพราะเป็นผู้บริโภคไทยมันเหนื่อยกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคที่มีอยู่ก็พอจะช่วยได้บ้างแต่ก็สร้างภาระให้ผู้บริโภคมากเหลือเกินไม่ชิลกับผู้บริโภคเหมือนกฎหมายประเทศอื่นๆแต่ตอนนี้เรามีสภาผู้บริโภคแล้วซึ่งสภาผู้บริโภคก็มีหน้าที่ทำให้ชีวิตผู้บริโภคอย่างพวกเราดีขึ้นสภาผู้บริโภคจึงยื่นสามกฎหมายที่จะคุ้มครองผู้บริโภคมากขึ้นและทำให้ภาระของผู้บริโภคในการเรียกร้องสิทธิ์น้อยลงตอนนี้กฎหมายทั้งสามฉบับก็เข้าสภาแล้วรอสสพิจารณาและโหวตอยู่ซึ่งพอทั้งสามกฎหมายจะทำให้ชีวิตของผู้บริโภคดีขึ้นในอีกทางก็จะทำให้ชีวิตของผู้ประกอบการลำบากขึ้นผู้ประกอบการก็จะมีภาระมากขึ้นจากสามกฎหมายนี้แน่นอนนี่จึงเป็นการยื่นกฎหมายที่มีแรงต้านจากฝั่งนายทุนพอสมควรถ้าไม่มีกระแสสังคมที่มากพอทั้งสามกฎหมายก็จะผ่านไปได้ยากจึงอยากเชิญชวนเพื่อนๆมาใส่ใจกับกฎหมายทั้งสามฉบับนี้โดยในคลิปนี้ผมขอแนะนำกฎหมายฉบับแรกให้ทุกคนรู้จักกันเป็นกฎหมายที่จะทำให้ผู้บริโภคเคลมสินค้าได้ง่ายขึ้นเวลาซื้อของมาแล้วของเจ๊งของพังก็จะได้ไม่ต้องไปนั่งเรียกร้องยากๆแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับหนึ่งในสามกฎหมายที่จะพลิกชีวิตของผู้บริโภคไทยร่างพระราชบัญญัติความรับผิดเพื่อความชำรุดบกพร่องของสินค้าหรือที่มีชื่อเล่นว่า Lemon Laww ผมจะขอเริ่มเล่าจากปัญหาก่อนเพื่อให้เราเห็นความเดือดเนื้อร้อนใจของผู้บริโภคโดยขอยกตัวอย่างสินค้าที่ใครหลายคนอาจจะพบปัญหานี้มาก็คือรถยนต์ถ้าเพื่อนๆเคยซื้อรถยนต์กันแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรน่าหนักอกหนักใจผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยคุณโชคดีมากแต่บางคนที่เขาซื้อรถยนต์แล้วเจอปัญหาไปเนี่ยปัญหามันหนักหนามากเลยนะคือรถยนต์คันนึงมันก็ไม่ใช่ถูกๆไงมันไม่ใช่แค่พันสองพันหมื่นสองหมื่นแต่มันหลักแสนบางคนกว่าจะเก็บเงินซื้อรถยนต์ได้ก็เก็บเงินนานเลยกว่าจะมีเงินไปดาวน์รถแล้วเงินที่จะเอาไปผ่อนแต่ละเดือนเนี่ยก็ต้องทำงานเดือนชนเดือนเพื่อหาเงินไปผ่อนรถยนต์ให้มันผ่านไปในแต่ละเดือนอีกบางคนซื้อรถยนต์มาทำมาหากินก็คำนวณแล้วว่าเงินที่หาได้จากการใช้รถยนต์คันนี้ก็จะเอามาผ่อนรถยนต์คันนี้เนี่ยแหละก็เดือนชนเดือนไปอย่างเช่นเราคำนวณแล้วว่าถ้าเราซื้อรถยนต์มาเราจะใช้รถยนต์คันนี้หาเงินได้เดือนละ สองหมื่น บาทแล้วค่าผ่อนรถเนี่ยมันแค่เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเองเพราะฉะนั้นเราหาได้เดือนละ สองหมื่น จากรถคันนี้เราก็เอา หนึ่งหมื่น บาทมาผ่อนรถยนต์คันนี้ส่วนอีก หนึ่งหมื่น บาทเราก็เก็บไว้ใช้แบบชิวๆแบบนี้ทุกอย่างมันก็จะดูโอเคมากเลยถ้ารถยนต์มันใช้งานได้ปกติไม่เสียไม่เป็นอะไรไปซะก่อนแต่ถ้าวันดีคืนดีแล้วรถยนต์มันเสียขึ้นมาอันเนี้ยงานหยาบแล้วเพราะว่าเงินรายได้ สองหมื่น บาทต่อเดือนของเรามันจะหายไปแต่รายจ่ายที่เราต้องผ่อนรถทุกเดือนทุกเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทอันนี้มันไม่หยุดตามนะคือถึงแม้รถยนต์จะเสียจะใช้ไม่ได้ยังไงเราก็ยังต้องผ่อนรถต่อไปเรื่อยๆแบบนั้นเพราะตามกฎหมายปัจจุบันมันไม่ได้คุ้มครองตรงนี้ถึงรถยนต์จะเป็นอะไรไปเราก็ยังต้องผ่อนต่อไปเรื่อยๆเพราะเขามองว่ามันเป็นสัญญาคนละส่วนกันอันนี้ก็เป็นสัญญาที่เราต้องผ่อนกับไฟแนนซ์ส่วนรถยนต์มันจะเสียมันจะเป็นอะไรไปอ่ะเราก็ต้องไปเรียกร้องกับศูนย์เรียกร้องกับโชว์รูมที่ขายรถให้เราอีกทีนึงมันก็เลยแยกกันเป็นสองส่วนไม่ได้เกี่ยวข้องกันอันนี้คือมุมมองของกฎหมายปัจจุบันซึ่งอันเนี้ยถ้าใครไม่เคยเจอก็ดีแล้วนะครับแต่ถ้าใครเคยเจอจะรู้ว่ามันเกิดปัญหาหนักมากกับอะไรแบบนี้เพราะว่าเขาใช้เงินกันเดือนชนเดือนจริงๆแล้วพอแหล่งหารายได้ของเขาก็คือรถยนต์อ่ะมันหายไป มันเสียมันใช้การไม่ได้ แต่ยังต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อรถยนต์คันนี้อยู่อ่ะเขาก็เลยเดือดร้อนมากมีปัญหาเรื่องการหมุนเงินไม่ทัน เพราะว่าถ้าเป็นคนค้าขายที่หาเช้ากินค่ำอ่ะปัญหาการหมุนเงินก็เป็นปัญหาหลักอยู่แล้ว ถ้ามีปัญหาเรื่องรถยนต์เสียแต่ยังต้องผ่อนต่อมาทบอีกอ่ะปัญหาเรื่องการหมุนเงินของพวกเขาก็จะยิ่งร้ายแรงเข้าไปกันใหญ่ อันนี้ก็เลยจะเป็นปัญหาแรกนะครับที่จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการเคลมสินค้าก็คือแม้สินค้าจะเสียแต่ถ้ามันเป็นสินค้าที่ต้องผ่อนชำระก็ยังต้องผ่อนต่อไปอย่างเช่นรถยนต์ อันเนี้ยกฎหมายใหม่ที่สภาผู้บริโภคจะยื่นเข้าไปก็คือ Lemon Laww เนี่ยก็เลยจะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ โดยจะกำหนดไว้เลยว่าถ้าสินค้ามันชำรุดบกพร่องอ่ะแล้วระหว่างนั้นมันต้องเอาไปซ่อมเอาไปเคลมเอาไปเปลี่ยนสินค้าใหม่ระหว่างที่เนี่ยระหว่างที่สินค้ามีปัญหาอยู่อ่ะก็จะให้การผ่อนเนี่ยหยุดลงชั่วคราวก่อนแล้วถ้าสินค้ามันกลับมาดีเหมือนเดิมเมื่อไหร่หรือได้สินค้าใหม่คืนมาเมื่อไหร่ก็ค่อยให้ไปผ่อนต่อเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้ทำให้ปัญหาของผู้บริโภคที่ได้รถที่มันเสียหมดไปหรอกแต่มันก็ช่วยบรรเทาผลร้ายให้เขาได้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาไม่มีรายได้เขาก็ไม่ต้องมีรายจ่ายเหมือนกันเขาก็เลยจะยังลืมตาอ้าปากจะยังหายใจหายคอได้นะครับอันนั้นก็จะเป็นปัญหาแรกต่อมาปัญหาที่สองอันเนี้ยจะเริ่มเป็นปัญหาที่หนักขึ้นแล้วอันแรกก็คือเป็นปัญหาเรื่องเงินไม่ได้เกี่ยวกับรถอะไรโดยตรงขนาดนั้นนะครับแต่ปัญหาข้อที่สองอ่ะคือจะเป็นปัญหาโดยตรงที่เกี่ยวกับตัวรถยนต์เลยคือบางทีอ่ะเราซื้อรถยนต์มาแล้วมันมีปัญหาเราก็ไปซ่อมศูนย์ก็ใจดีนะครับบริการอย่างดีเออโอเคพี่ครับรถพี่เสียใช่ไหมมาเดี๋ยวผมรับซ่อมให้ซึ่งถ้ามันซ่อมเสร็จซ่อมแล้วอาการที่เสียมันหายอันเนี้ยโอเค happy ending แต่ถ้าซ่อมแล้วไม่เสร็จสักทีอันเนี้ยหนักแล้วนะครับก็คือจะเริ่มเครียดแล้วอันนี้มันก็เป็นปัญหาที่หลายๆคนเคยเจอนะคือปัญหาซ่อมไม่รู้จักเสร็จซ่อมหนึ่งครั้งก็แล้วสองครั้งก็แล้วห้าครั้งก็แล้วสิบครั้งก็แล้วรถยนต์ก็ยังมีปัญหาอยู่คือซ่อมไม่รู้จักจบเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปไหนสักทีนะครับเอารถยนต์มาใช้ได้เดือนนึงก็ต้องไปซ่อมอีกแล้วสองสัปดาห์แล้วก็เนี่ยวนไปแบบเนี้ยก็ไม่ได้ทำมาหากินกันพอดีซึ่งถ้าถามเพื่อนๆว่าถ้ารถยนต์มันเสียขนาดเนี้ยมันเสียวนไปขนาดเนี้ยเพื่อนๆจะยังอยากได้รถยนต์คันนี้อยู่หรือเปล่าคำตอบก็คือคงไม่มีใครอยากได้รถยนต์คันนี้แล้วนะครับเพราะว่าเรารู้แล้วว่าไอ้รถยนต์คันเนี้ยมันมีปัญหาหนักมันซ่อมไม่หายสักทีถ้าเป็นผู้บริโภคทั่วไปอ่ะเขาก็ต้องคิดแล้วว่าเราก็ไม่อยากได้รถยนต์คันนี้แล้วเราอยากได้รถยนต์คันใหม่ที่เป็นรุ่นเดียวกันราคาเดียวกันอ่ะมาเปลี่ยนเพราะว่าอันเนี้ยมันมันซ่อมหนักมากเลยอ่ะเราไม่เชื่อใจมันแล้วเราก็จะอยากได้รถยนต์คันใหม่มากกว่าหรืออีกทางนึงก็คือเราก็ไม่อยากได้แล้วอ่ะเราก็อยากคืนเงินคือคืนรถไปแล้วก็เอาเงินเราคืนมาก็คือยกเลิกสัญญากลับไปอยู่ในสถานะก่อนที่เราจะซื้อรถยนต์ก็คือเอาเงินเราคืนมาเอารถยนต์ของคุณคืนไปก็เนี่ยมันจะมีอยู่สองทางนะครับที่ผู้บริโภคอยากได้จริงๆก็คือเปลี่ยนรถยนต์คันใหม่ที่ไม่ใช่คันเดิมที่มันซ่อมไม่หายกับเอารถยนต์คืนไปแล้วเอาเงินคืนมาอันนี้คือสองทางที่ผู้บริโภคอยากได้จริงๆแต่ในความเป็นจริงผู้ขายเขาก็อยากแบบให้เอาชิ้นนี้ไปไงเพราะว่าผู้ขายก็รู้ดีอยู่แก่ใจแหละว่ารถยนต์คันนี้มันมีปัญหาถ้าเขาดึงกลับมาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องเสียเงินซ่อมอีกเท่าไหร่ก็อยากให้ผู้ซื้ออะรับๆรถยนต์คันนี้ไปเถอะถึงแม้ว่ามันจะซ่อมไม่หายสักทีก็ตามศูนย์ก็จะไม่ยอมก็จะซ่อมอยู่อย่างนั้นแหละไม่ยอมเปลี่ยนคันใหม่ให้สักทีแล้วก็ไม่ยอมให้เราคืนรถด้วยซึ่งถ้าเป็นกฎหมายปัจจุบันอะผู้ซื้อจะเรียกร้องอะไรอะมันก็จะเรียกร้องได้ค่อนข้างลำบากเพราะว่ากฎหมายเดิมเขาไม่ได้กำหนดไว้ชัดเจนไงว่าอ่ะผู้ขายต้องรับผิดชอบด้วยวิธีไหน แล้วผู้ขายจะซ่อมได้จนถึงเมื่อไหร่แล้วพอถึงจุดที่มันแบบรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วผู้ขายต้องไม่ซ่อมแล้วนะต้องเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้แล้วนะอะไรเงี้ยกฎหมายเดิมมันไม่ได้มีเขียนไว้แบบละเอียดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเลยทำให้การเรียกร้องของผู้ซื้อเป็นไปได้ยากมากสภาผู้บริโภคก็เห็นจุดตรงนี้นะครับที่จะเป็นภาระแล้วก็เป็นความเดือดร้อนของผู้ซื้อในกฎหมาย Lemon Laww อันใหม่ที่ยื่นเข้าไปอ่ะเขาก็เลยเขียนวิธีการแก้ไขไว้แล้วเพราะปัญหาของกฎหมายเดิมคือไม่ได้กำหนดไว้ละเอียดใช่ไหมว่ากรณีไหนบ้างที่จะซ่อมกรณีไหนบ้างที่จะเปลี่ยนคันใหม่ให้กรณีไหนบ้างที่จะคืนเงินคืนสินค้ากฎหมายใหม่ที่ยื่นเข้าไปอ่ะก็เลยเขียนไว้ละเอียดเลยเดี๋ยวมาดูกันอันนี้นะครับคือร่างกฎหมายใหม่ที่สภาผู้บริโภคยื่นเข้าไปก็คือร่างพระราชบัญญัติความรับผิดเพื่อความชำรุดบกพร่องของสินค้าปกติร่างกฎหมายที่ยื่นเข้าไปเขาก็จะมีคำว่าร่างนะครับแล้วก็ตรงพศอ่ะเขาจะยังเว้นไว้ก่อนเพราะเขาไม่รู้ไงว่าไอ้กฎหมายเนี่ยมันจะผ่านเมื่อไหร่หรือมันจะผ่านหรือเปล่าสมมุติเราใส่ไปว่าสองห้าหกแปดสมมุติไอ้กฎหมายนี้มันไปผ่านปีสองห้าเจ็ดศูนย์ก็ต้องมานั่งแก้เขาก็เลยจะเว้นไว้แบบนี้นะครับเป็นเรื่องปกตินะทีนี้ที่บอกว่าเวลาเคลมรถยนต์แล้วซ่อมไม่เสร็จสักทีอ่ะเขาก็มาบัญญัติไว้ในมาตราสิบสี่นะครับก็คือมีมาตราสิบสี่กับมาตราสิบห้านะมาตราสิบสี่จะเป็นกรณีที่ความชำรุดบกพร่องนั้นกระทบต่อความปลอดภัยในการใช้รถยนต์คำว่ากระทบต่อความปลอดภัยเนี่ยก็อย่างเช่นมันเป็นความชำรุดบกพร่องอะไรที่มันซีเรียสที่ถ้ามันมีความชำรุดบกพร่องนี้อยู่การขับขี่รถยนต์อันนั้นอาจจะอันตรายมากอย่างเช่นเกียร์ใช้งานได้ไม่ดีระบบเบรกเบรกได้ไม่เต็มที่อะไรพวกเนี้ยคือมันเป็นเรื่องความปลอดภัยเลยสมมุติเราขับขับอยู่แล้วเกียร์มันขัดเกียร์มันเปลี่ยนไม่ได้กระทันหันอันนี้มันก็อันตรายนะครับหรือว่าเราจะเบรกแล้วมันเบรกไม่ได้อันนี้มันก็อันตรายเหมือนกันเพราะฉะนั้นมาตราสิบสี่จะเป็นกรณีความชำรุดบกพร่องเกี่ยวกับความปลอดภัยอันเนี้ยกฎหมายฉบับนี้นะครับถือว่าเป็นความชำรุดบกพร่องที่ร้ายแรงสำหรับรถยนต์ซึ่งมันก็ร้ายแรงจริงๆมัน make sense ไงเพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องความปลอดภัยปุ๊บการที่จะไปขับรถยนต์คันนี้ต่ออ่ะมันก็ไม่เหมาะสมแล้วนะครับนอกจากที่จะทำให้ตัวเองอันตรายแล้วยังทำให้เพื่อนร่วมท้องถนนอันตรายอีกด้วยเขาก็เลยบอกว่าถ้ามันเป็นความชำรุดบกพร่องที่เกี่ยวกับความปลอดภัยอย่างเช่นเกียร์มีปัญหาเบรกมีปัญหาอย่างเงี้ยให้ผู้ซื้อมีสิทธิ์เลือกให้ผู้ขายเปลี่ยนหรือเลิกสัญญาก็ได้หมายความว่าขอเปลี่ยนรถคันใหม่เลยหรือว่าขอเลิกสัญญาเลยเลิกสัญญาก็คือคืนรถไปแล้วเอาเงินคืนมาก็คือเนี่ยมันเป็นเรื่องซีเรียสไม่ควรมานั่งซ่อมและให้ผู้ซื้อมีสิทธิ์ขอเปลี่ยนรถคันใหม่เลยหรือว่าเลิกสัญญาไม่เอารถแล้วเลยก็ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องซีเรียสนะครับมันเป็นเรื่องความปลอดภัยแล้วก็วรรคต่อมาก็กำหนดไว้ในกรณีที่ผู้ขายดื้อนะครับก็คือถ้าผู้ซื้อผู้ซื้อเขามีสองทางเลือกใช่ไหมก็คือเลือกขอรถคันใหม่กับเลือกที่จะเลิกสัญญาไม่เอารถแล้วถ้าผู้ซื้อเลือกทางเลือกแรกก็คือขอรถใหม่แล้วภายในหกสิบวันผู้ขายยังปฏิเสธไม่ยอมหารถคันใหม่ให้กฎหมายนี้ก็จะให้ถือว่าสัญญาเลิกกันพอสัญญาเลิกกันปุ๊บผู้ขายก็ต้องคืนเงินให้กับผู้ซื้อผู้ซื้อก็ต้องคืนสินค้าให้กับผู้ขายอันเนี้ยพอกฎหมายมันเขียนชัดแบบเนี้ยถ้าผู้ขายไม่ให้เงินแล้วผู้ซื้อไปฟ้องศาลผู้ซื้อก็จะทำตัวง่ายขึ้นกว่ากฎหมายในปัจจุบันนะครับส่วนมาตราสิบห้ามาดูที่วรรคที่สองนะครับในกรณีรถยนต์มาตราสิบห้าจะเป็นกรณีที่ไม่ใช่กรณีเกี่ยวกับความปลอดภัยแล้วก็คือเป็นความชำรุดบกพร่องของรถยนต์อย่างอื่นอย่างเช่นเบาะหนังแล้วหนังมันลอกอะไรเงี้ยคือการที่หนังลอกอ่ะรถยนต์มันก็ยังใช้ได้ใช่ไหมครับมันก็ยังขับขี่ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ไม่เป็นอันตรายทั้งกับตัวผู้ขับขี่แล้วก็เพื่อนร่วมท้องถนนด้วยแต่การที่หนังมันลอกมันก็ทำให้รถยนต์มันมันไม่ได้ตามที่เราหวังตามที่เราควักเงินซื้อไปอ่ะเพราะว่ารถยนต์บางรุ่นถ้าเราเอาเบาะหนังอ่ะอัพราคามาเป็นหมื่นเลยใช่ไหมครับแล้วการที่เราเสียราคาเพิ่มไปเป็นหมื่นแต่เราได้เบาะหนังลอกๆมาเนี่ยมันก็ไม่ ตรงตามสิ่งที่เราอยากได้ไปก็ถือว่าเป็นความชำรุดบกพร่องเหมือนกันเพียงแต่ไม่ใช่ความชำรุดบกพร่องที่เป็นความชำรุดบกพร่องที่ถึงระดับที่เกี่ยวกับความปลอดภัยเป็นความชำรุดบกพร่องทั่วไปนะครับก็จะมาอยู่ในมาตราสิบห้าวรรคสองเมื่อกี้ถ้าเป็นเรื่องความปลอดภัยอ่ะก็คือผู้ซื้อขอเปลี่ยนรถได้เลยแล้วหรือไม่ก็ขอเลิกสัญญาได้เลยแต่ถ้าเป็นกรณีความชำรุดบกพร่องทั่วไปต้องให้ผู้ขายมีโอกาสซ่อมก่อนคือมาถึงจะขอเปลี่ยนรถเลยไม่ได้นะซึ่งมันก็แฟร์นะครับสมมติเบาะหนังลอกแล้วให้ผู้ซื้อมีสิทธิ์เปลี่ยนรถเลยอ่ะผู้ขายก็เดือดร้อนเกินไปนะครับอันนี้ก็เลยจะให้ผู้ขายซ่อมก่อนแต่ให้ซ่อมหกสิบวันและถ้าผู้ขายซ่อมหกสิบวันแล้วมันไม่หายนะครับผู้ซื้อถึงจะมีสิทธิ์ขอเปลี่ยนรถหรือเลิกสัญญานะครับก็คือต้องให้โอกาสผู้ขายซ่อมเป็นเวลาหกสิบวันก่อนแล้วถ้าเขาซ่อมภายในหกสิบวันแล้วมันไม่หายเนี่ยผู้ซื้อถึงจะมีโอกาสขอเปลี่ยนสินค้าหรือว่าขอเลิกสัญญาเหมือนกับกรณีเพื่อความปลอดภัยได้อันนี้มันจะต่างกันนะครับโดยสรุปก็คือขั้นแรกเราต้องดูก่อนว่ามันเป็นเรื่องความปลอดภัยหรือเป็นเรื่องความชำรุดบกพร่องทั่วไปถ้าเป็นเรื่องความปลอดภัยก็จะเข้ามาตราสิบสี่ก็คือขอเปลี่ยนหรือคืนสินค้าได้เลยแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องเอ่อความปลอดภัยก็จะเข้ามาตราสิบห้าวรรคสองคือต้องให้โอกาสผู้ขายซ่อมก่อนหกสิบวันถ้าผู้ขายซ่อมได้ก็จบไปเพราะว่าทุกอย่างมันก็จบทุกอย่าง happy แต่ถ้าผู้ขายซ่อมไม่ได้ผู้ซื้อก็จะมีสิทธิ์ขอคืนรถยนต์หรือว่าขอเปลี่ยนรถยนต์คันใหม่ได้นะครับหลังจากที่ผู้ขายซ่อมไม่ได้ภายในเวลาหกสิบวันแล้วก็จะเห็นว่าชีวิตผู้บริโภคก็จะดีขึ้นนะครับจากเดิมที่ไม่รู้ว่าถ้าผู้ขายซ่อมไปเรื่อยๆอ่ะจะมีฐานอะไรไปเรียกร้องแต่ตอนนี้มันมีฐานมีหลักคิดแล้วนะว่าโอเคถ้าเป็นกรณีความปลอดภัยเรียกร้องได้เลยขอเปลี่ยนรถคันใหม่ได้เลยขอคืนได้เลยถ้าไม่ใช่กรณีเพื่อความปลอดภัยอ่ะคุณมีเวลาหกสิบวันคุณต้องซ่อมให้ได้ถ้าคุณซ่อมไม่ได้เรามีโอกาสขอเปลี่ยนรถคันใหม่หรือว่าขอคืนรถซึ่งถ้าถามว่าเอ้าแล้วถ้ามันเป็นความชำรุดบกพร่องที่มันหนักจริงๆแล้วผู้ขายซ่อมไม่ได้ภายในหกสิบวันล่ะอันนี้มันไม่เป็นธรรมกับผู้ขายหรือเปล่าผมมองว่าจริงๆมันก็แฟร์ดีนะครับเพราะว่าถ้ามันเป็นความชำรุดบกพร่องที่มันใหญ่เกินกว่าจะซ่อมได้ภายในหกสิบวันน่ะแปลว่าความชำรุดบกพร่องอันนั้นน่ะมันเป็นความชำรุดบกพร่องที่มันเยอะมากแปลว่ารถคันนั้นมันมันพังเยอะแล้วไงมันพังเยอะจนคุณไม่สามารถซ่อมให้เสร็จได้ภายในหกสิบวันผู้ซื้อก็ควรจะมีโอกาสขอเปลี่ยนรถคันใหม่นะครับซึ่งผมมองว่ามันก็แฟร์ดีนะแบบนี้อันนั้นก็เป็นฟังก์ชันของกฎหมาย Lemon Laww นะครับที่จะมาแก้ปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้หยุดผ่อนถ้ารถมันยังเสียแล้วมันกำลังซ่อมอยู่หรือให้สิทธิ์ผู้ซื้อในการขอรถคันใหม่ขอเลิกสัญญาที่มันง่ายขึ้นแล้วก็มีกระบวนการที่ชัดเจนขึ้นนะครับอันนี้คือสองกระบวนการแรกนะครับของกฎหมาย Lemon Laww ที่จะมาช่วยให้ผู้บริโภคมีชีวิตดีขึ้นสิ่งต่อมานะครับที่กฎหมาย Lemon Laww จะช่วยทุกคนได้ขอแวะนอกเรื่องนิดนึงนะว่าทำไมกฎหมายนี้มันชื่อ Lemon Laww นะครับพอพูดมาถึงตอนนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยคือที่ชื่อ Lemon Laww อ่ะเพราะว่าเขาเปรียบเทียบกับเลมอนก็คือเป็นผลไม้เหลืองๆคล้ายๆกับมะนาวบ้านเราแต่ว่ามันจะต่างกันนิดนึงแต่ว่ามันก็อยู่ในพืชตระกูลใกล้ๆกันแหละเพราะว่ามันก็เปลือกคล้ายๆกันแค่ขนาดต่างกันแล้วก็เปรี้ยวเหมือนกันแค่เปรี้ยวคนละแบบกันนะครับเลมอนน่ะดูข้างนอกมันจะเป็นผิวแบบเหลืองสดใสแต่ข้างในบางทีมันเปรี้ยวแบบเปรี้ยวจี๊ดเลยไงเขาก็เลยเอาเลมอนเนี่ยมาเปรียบกับเรื่องสินค้าชำรุดบกพร่องที่บางทีเราซื้อมาข้างนอกมันก็ดูโอเคแต่ข้างในมันเสียมันชำรุดบกพร่องอะครับเขาก็เลยมาเทียบกับตัวเลมอนก็เลยตั้งชื่อกฎหมายเกี่ยวกับความชำรุดบกพร่องเนี่ยว่า Lemon Laww อ่ะกลับเข้าเรื่องอย่างต่อไปนะครับที่ Lemon Laww จะช่วยให้ผู้ซื้อมีชีวิตที่ดีขึ้นได้คือเรื่องที่เรียกว่า ภาระการพิสูจน์คือปกติอะตามหลักกฎหมายประเทศไทยอะคนไหนที่เป็นคนไปกล่าวอ้างคนไหนที่เป็นคนไปเรียกร้องคนนั้นจะมีภาระการพิสูจน์อันนี้คือโดยหลักนะครับมันมีข้อยกเว้นของมันอยู่แต่เดี๋ยวขอยังไม่พูดถึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปแต่โดยหลักถ้าใครไปเรียกร้องคนนั้นจะมีภาระการพิสูจน์ก็คือจะมีภาระอยู่กับตัวเองที่จะต้องพิสูจน์ให้ได้ตามที่กฎหมายกำหนดไม่งั้นการเรียกร้องนั้นก็จะไม่สำเร็จแล้วก็จะเรียกร้องไม่ได้นะครับซึ่งในกรณีที่เราซื้อของมาแล้วของนั้นมันพังของนั้นมันเสียเราจะไปเรียกร้องกับผู้ขายเท่ากับว่ากรณีเนี้ยผู้ซื้อจะเป็นผู้ที่จะไปเรียกร้องกับผู้ขายผู้ซื้อจึงมีสิ่งที่เรียกว่าภาระการพิสูจน์อยู่ที่ตัวผู้ซื้อหมายความว่าผู้ซื้อต้องหาพยานหลักฐานต่างๆมาพิสูจน์ให้ได้นะว่าไอ้ของเนี่ยมันพังตั้งแต่อยู่ในมือของผู้ขายคือตามหลักกฎหมายว่าความชำรุดบกพร่องอันนั้นน่ะผู้ขายจะต้องรับผิดชอบหรือเปล่านะครับเราจะดูที่ช่วงเวลาที่ความชำรุดบกพร่องนั้นเกิดขึ้นเป็นหลักโดยมีจุดตัดอยู่ที่ขณะส่งมอบสินค้าหมายความว่าถ้าความชำรุดบกพร่องนั้นมันเกิดตั้งแต่ก่อนมาจนถึงขณะส่งมอบสินค้าอันเนี้ยกฎหมายมองว่าความชำรุดบกพร่องอันนั้นน่ะมันเกิดตั้งแต่ของเนี่ยสินค้าอันเนี้ยอยู่ในมือของผู้ขายเพราะฉะนั้นผู้ขายก็ต้องรับผิดชอบแต่ในทางกลับกันถ้าความชำรุดบกพร่องนั้นเกิดหลังจากที่ส่งมอบสินค้าไปแล้วกฎหมายมองว่าความชำรุดบกพร่องเนี่ยมันเกิดในขณะที่สินค้าเนี่ยอยู่ในมือของผู้ซื้อเพราะฉะนั้นผู้ขายก็เลยไม่ต้องรับผิดชอบในความชำรุดบกพร่องที่มันเกิดขึ้นขณะที่ของนั้นน่ะอยู่ในมือของผู้ซื้อซึ่งหลักกฎหมายมันฟังแบบนี้มันก็ดู make sense นะครับอ่ะก็ผู้ขายรับผิดชอบแค่ถึงส่งมอบสินค้าก็ถูกแล้วนี่แต่ในความเป็นจริงนะครับในสินค้าที่อยู่ในสมัยเนี้ยบางทีอ่ะของมันพังมาตั้งแต่แรกแล้วแต่หลังจากส่งมอบไปพักหนึ่งมันถึงจะแสดงอาการออกมาอย่างเช่นที่เราเห็นข่าวล่าสุดกันก็คือโทรศัพท์มือถือที่จอเป็นเส้นตอนที่ผู้ซื้อเขาได้รับส่งมอบโทรศัพท์มาเขาอาจจะยังไม่เห็นว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจอเป็นเส้นเพราะว่าเขาต้องใช้ไประยะหนึ่งก่อนแต่ถามว่าไอ้ความชำรุดบกพร่องที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดความเป็นเส้นบนจอโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ตอนที่อยู่กับผู้ขายแล้วที่ผู้ขายเขาอาจจะใช้วัสดุอุปกรณ์หรือมีกระบวนการผลิตอะไรบางอย่างที่มันผิดพลาดจนทำให้มันมีอะไรสักอย่างที่มันพังอยู่แต่มันยังไม่แสดงออกอาการออกมาจนกว่าจะใช้ไปได้ระยะหนึ่งแล้วโทรศัพท์มันถึงจะเป็นเส้นแล้วแสดงอาการออกมาอันเนี้ยก็คือผู้ซื้อก็จะลำบากแล้วเพราะอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าคดีแบบนี้ผู้ซื้อจะเป็นผู้ที่มีภาระการพิสูจน์หน้าที่ของผู้ซื้อก็คือต้องพิสูจน์ว่าไอ้จอเป็นเส้นเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากผู้ขายซึ่งพอภาระมันมาตกอยู่กับผู้ซื้อลองนึกภาพดูนะครับผู้ซื้อก็เป็นประชาชนตาดำๆทั่วไปผู้ขายบางทีก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เป็นเจ้าของบริษัทมือถือแบบเนี้ยผู้ซื้อเขาต้องไปนั่งหาพยานหลักฐานมาสู้กับผู้ขายที่มีทั้งข้อมูลอะไรทุกอย่างอยู่ในมือผู้ซื้อก็สู้ลำบากนะครับซึ่งอันเนี้ยคือความลำบากของผู้บริโภคในกฎหมายปัจจุบันที่ภาระการพิสูจน์มันอยู่ที่ผู้ซื้อซึ่งไอ้ภาระการพิสูจน์ที่ต้องพิสูจน์ว่าไอ้ความชำรุดบกพร่องเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ก่อนหรือขณะส่งมอบสินค้าของผู้ซื้อเนี่ยมันก็เป็นที่มาของแนวทางปฏิบัติหนึ่งนะครับที่พวกเราลำบากกันมากเลยแล้วก็นั่งทำกันอยู่คือเราต้องถ่ายวิดีโอเวลาเราแกะกล่องสินค้าเพราะว่าถ้าเราถ่ายวิดีโอตอนเราแกะกล่องสินค้าแล้วสินค้ามันเป็นอะไรไปมาตั้งแต่ตอนที่เราแกะกล่องออกมามันเป็นหลักฐานพิสูจน์ที่ชัดเจนมากเลยว่าความชำรุดบกพร่องนั้นน่ะมันเกิดขึ้นก่อนหรือขณะส่งมอบสินค้ามันเกิดขึ้นตอนอยู่ในมือของผู้ขายมันไม่ได้เกิดขึ้นตอนอยู่ในมือของผู้ซื้อเพราะฉะนั้นผู้ขายต้องรับผิดชอบกับความชำรุดบกพร่องอันนี้นั่นแหละพอผู้ซื้อมีภาระไงผู้ซื้อเลยต้องมานั่งถ่ายวิดีโอตอนแกะกล่องสินค้าแต่นี้ก็มีเพื่อนๆหลายคนถามมาเหมือนกันว่าจริงๆเราต้องถ่ายวิดีโอทุกครั้งไหมผมก็ถ้าตอบตามหลักกฎหมายนะครับถ้าเรามีหลักฐานอื่นที่จะพอพิสูจน์ได้ว่าไอ้ความชำรุดบกพร่องเนี่ยมันเกิดตั้งแต่อยู่ในมือผู้ขายคือก่อนหรือขณะส่งมอบสินค้า มีหลักฐานอื่นเพียงพอแล้วก็ไม่ต้องถ่ายวิดีโอก็ได้เพียงแต่ว่าวิดีโออ่ะมันจะเป็นหลักฐานที่ชัดเจนมากแล้วมันก็เพียงพอที่จะเอาไปเรียกร้องกับผู้ขายได้อย่างง่ายๆนะครับการถ่ายวิดีโอก็เลยเป็นสิ่งที่น่าจะหนักแน่นที่สุดในตอนนี้แต่ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการที่ให้ผู้ซื้อมีภาระมานั่งถ่ายวิดีโอการแกะกล่องสินค้าทุกครั้งนะครับเราควรจะมีกฎหมายใหม่กฎหมาย Lemon Laww ที่สภาผู้บริโภคกำลังจะยื่นนี่แหละที่ทำให้ภาระของผู้ซื้อของผู้บริโภคอ่ะมันน้อยลงไปแต่เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันอีกทีนึงนะครับว่าภาระการพิสูจน์มันจะย้ายจากผู้ซื้อไปที่ผู้ขายยังไงแต่เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนว่าภายใต้กฎหมายปัจจุบันน่ะที่ภาระการพิสูจน์มันยังอยู่ที่ผู้ซื้ออ่ะมันหนักแค่ไหนเพราะว่ามันจะมีบางกรณีนะครับที่พอเอาพยานหลักฐานอะไรมากางมาพิสูจน์กันหมดแล้วว่ามันไม่รู้ว่าความชำรุดบกพร่องอ่ะมันเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนหรือขณะส่งมอบสินค้าหรือเกิดขึ้นหลังส่งมอบสินค้ากันแน่คือไม่รู้ว่าความชำรุดบกพร่องเกิดขึ้นจุดไหนแต่ในเมื่อภาระการพิสูจน์มันอยู่ที่ผู้ซื้อศาลก็เลยถือว่าผู้ซื้อพิสูจน์ตามภาระที่ตัวเองมีไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นผู้ขายก็เลยชนะคดีนะครับในสถานการณ์ที่ไม่รู้ว่าความชำรุดบกพร่องมันเกิดตรงไหนอันเนี้ยมันจะเป็นผลเสียของการที่ภาระการพิสูจน์อยู่ที่ผู้ซื้อนะครับเราลองมาดูคดีที่เกิดขึ้นจริงในอดีตกันดีกว่าว่ามันมีประมาณไหนบ้างเราจะได้พอเห็นภาพกันคดีนี้นะครับเราจะดูกันแค่เฉพาะข้างบนเส้นนะเขาจะเรียกว่าย่อสั้นข้างล่างจะเป็นย่อยาวนะครับก็คือจะเป็นย่อที่ยาวกว่าเดิมแต่ว่าส่วนมากเราจะไม่เห็นคำพิพากษาฉบับเต็มนะคำพิพากษาฉบับเต็มอ่ะเราต้องไปขอคัดถ่ายที่ศาลนะครับแต่ดูแค่นี้เขาก็สรุปสาระสำคัญที่เราต้องรู้มาได้ค่อนข้างครบถ้วนแล้วแหละอ่ะพอมาดูย่อสั้นเนี่ยฎีกาเนี่ยเขาก็จะบอกก่อนว่าความชำรุดบกพร่องอ่ะที่ผู้ขายจะต้องรับผิดชอบต้องเป็นความชำรุดบกพร่องที่มีอยู่ก่อนแล้วหรือมีอยู่ในขณะทำสัญญาซื้อขายหรือในเวลาส่งมอบทรัพย์สินที่ซื้อขายอันนี้ก็จะเป็นไปตามหลักการที่เราคุยกันไปนะครับว่าถ้ามันชำรุดบกพร่องตอนอยู่ในมือผู้ขายก็คือก่อนหรือขณะส่งมอบผู้ขายรับผิดชอบแต่ถ้ามันชำรุดบกพร่องหลังส่งมอบก็คือชำรุดบกพร่องขณะอยู่ในมือผู้ซื้อผู้ขายก็จะไม่ต้องรับผิดชอบนะครับอันนี้ก็คือศาลก็วางหลักการนี้ย้ำลงไปว่าเราจะดูจุดตัดของความรับผิดของผู้ขายเนี่ยตอนก่อนหรือขณะส่งมอบนะซึ่งอันนี้สิ่งที่ผู้ขายเขาขายนะครับก็คือถังคริสตัลที่เอาไว้ทำผงชูรสอันนี้ผู้ขายก็คือขายถังคริสตัลส่วนผู้ซื้อก็คือซื้อถังคริสตัลมาผลิตผงชูรสซื้อมาผลิตผงชูรสได้นานสองเดือนเกิดปัญหาเสียหายภายในถังคริสตัลอันเนี้ยก็คือซื้อมาสองเดือนนะครับเอามาผลิตผงชูรสแล้วมันก็เสียแล้วซึ่งถ้าตามหลักกฎหมายเดิมที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นกรณีที่ความชำรุดบกพร่องอ่ะมีขึ้นขณะที่อยู่ในมือผู้ซื้อก็คือเนี่ยอยู่ในมือผู้ซื้อสองเดือนแล้วเพราะฉะนั้นผู้ขายก็ไม่ต้องรับผิดในความชำรุดบกพร่องนะครับอันนี้ก็ถ้าผมจะพูดแบบไม่ได้พูดถึงกรณีนี้นะครับแต่ถ้าพูดถึงกรณีทั่วๆไปอ่ะเราซื้อของมาชิ้นหนึ่งของที่มันควรจะใช้ได้เป็นสิบปีอ่ะแต่ใช้สองเดือนแล้วเสียมันก็น่าสงสัยใช่ไหมครับว่าความชำรุดบกพร่องอันเนี้ยมันเกิดขึ้นตอนอยู่ในมือผู้ซื้อก็จริงแต่มันเกิดจากการผลิตที่ไม่ได้คุณภาพของผู้ขายหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันเกิดจากการผลิตที่ไม่ได้คุณภาพของผู้ขายอ่ะมันก็บอกได้ว่าจริงๆแล้วความชำรุดบกพร่องอันเนี้ยมันเกิดตั้งแต่อยู่ในมือผู้ขายนะแค่มันเพิ่งมาแสดงออกตอนอยู่ในมือผู้ซื้อเท่านั้นเองแต่อันเนี้ยพอมันเป็นกฎหมายเดิมแล้วภาระการพิสูจน์อยู่ที่ฝั่งผู้ซื้อผู้ซื้อก็สู้ลำบากนะครับจะเห็นว่าคดีเนี่ยแม้ว่าผู้ซื้อจะใช้ถังคริสตัลไปได้แค่สองเดือนแล้วเกิดปัญหาแต่ผู้ซื้อก็ไปเรียกร้องกับผู้ขายไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นความชำรุดบกพร่องที่เกิดขึ้นหลังจากส่งมอบอันนี้คือที่ศาลคดีนี้มองกับอีกคดีนึงนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับย่อหน้าแรกก็คือศาลก็จะวางหลักการทางกฎหมายเหมือนเดิมว่าความชำรุดบกพร่องที่ผู้ขายรับผิดชอบเนี่ยต้องเกิดก่อนหรือขณะส่งมอบสินค้าอันนี้เขาซื้อแอร์กันนะครับเครื่องปรับอากาศแล้วเขาซื้อมาติดตั้งแล้วเสามถึงสี่ เดือนแล้วถึงจะเกิดความชำรุดบกพร่องอันนี้ศาลก็มองเหมือนเดิมนะครับว่ามันเป็นความชำรุดบกพร่องที่เกิดขึ้นขณะอยู่ที่ในมือผู้ซื้อเพราะฉะนั้นโจทก์หาต้องรับผิดในความชำรุดบกพร่องนี้ไหมก็คือผู้ขายไม่ต้องรับผิดชอบแล้วนะครับแต่อันเนี้ยเอาจริงๆถ้าลองคิดดูนะครับแอร์มันควรจะใช้ได้เป็นสิบปียี่สิบปีใช่ไหมแต่ถ้ามันซื้อมาแค่ สามสี่ เดือนแล้วมันเสียแล้วอ่ะมันแปลว่ามันเกิดจากความรับผิดอะไรบางอย่างของผู้ขายหรือเปล่าที่ผู้ขายเขาผลิตไม่ถูกต้องหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสงสัยนะครับแต่พอกฎหมายเดิมให้ภาระการพิสูจน์อยู่ในมือผู้ซื้อเลยทำให้ผู้ซื้อชนะคดียากนะครับในกฎหมายเดิมที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้แต่เดี๋ยวหาว่าทำไมมีแต่คดีที่ผู้ซื้อแพ้ทั้งนั้นเลยคดีที่ผู้ซื้อชนะก็มีนะครับคือผู้ซื้อมีภาระการพิสูจน์แต่ไม่ได้หมายความว่าผู้ซื้อจะพิสูจน์ตามภาระไม่ได้แค่มันเหนื่อยแล้วก็มันจะยากขึ้นเท่านั้นเองคดีเนี้ยเอ่อเป็นหลังคานะครับหลังคาพอหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วแล้วก็ใช้ไปสักพักนึงแล้วอ่ะหลังคามันรั่วซึมผู้ซื้อก็เลยไปเรียกร้องกับผู้ขายนะครับผู้ขายก็พยายามจะสู้ว่าก็เนี่ยตอนฉันติดตั้งเรียบร้อยแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้รั่วซึมนี่มันเพิ่งมารั่วซึมหลังจากที่แบบส่งมอบงานไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความชำรุดบกพร่องที่เกิดขึ้นหลังจากส่งมอบสินค้าแล้วฉันในฐานะผู้ขายก็ไม่ต้องรับผิดชอบสิเนี่ยตามหลักกฎหมายเลยแต่คดีเนี้ยผู้ซื้อพิสูจน์จนสำเร็จได้นะครับว่าไอ้ความรั่วซึมอ่ะมันยังไม่เห็นตอนที่ส่งมอบก็จริงแต่มันเกิดจากการทำงานของผู้ขายเพราะฉะนั้นคดีนี้ผู้ซื้อก็เลยชนะคดีแล้วผู้ขายก็ต้องรับผิดชอบในการรั่วซึมของหลังคาซึ่งเป็นความชำรุดบกพร่องแม้ว่ามันจะเพิ่งแสดงออกมาหลังจากการส่งมอบก็ตามเพราะว่าผู้ซื้อพิสูจน์ตามภาระการพิสูจน์ของตัวเองได้ว่ามันเกิดจากความผิดของผู้ขายและมันเกิดมาตั้งแต่ก่อนส่งมอบแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างคดีที่ผู้ซื้อชนะแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าผู้ซื้อพอมีภาระการพิสูจน์อ่ะการที่เขาจะชนะได้เขาต้องทำงานหนักมากเขาต้องเหนื่อยมากต้องหาพยานหลักฐานที่ดีมากในการเอาไปสู้กับผู้ขายคือถ้าถามว่าเอาแล้วทำไมกฎหมายมันเป็นแบบนี้ทำไมกฎหมายมันให้ภาระกับผู้ซื้อเยอะจังเลยถ้าใครเคยเรียนกฎหมายหรือเคยอ่านผ่านๆมาบ้างนะครับจะเคยได้ยินหลักการเนี่ยก็คือหลักการผู้ซื้อต้องระวังคือทุกอย่างมันอยู่ที่ผู้ซื้อหมดเลยอ่ะมันเป็นหน้าที่ของผู้ซื้อหมดเลยที่ต้องระวังต้องตรวจตาสินค้าดูทุกอย่างซึ่งอันเนี้ยมันดูไม่แฟร์ใช่ไหมครับแต่จริงๆอ่ะมันเคยแฟร์ในสมัยโบราณเพราะว่าในสมัยโบราณอ่ะสินค้ามันยังไม่ได้ซับซ้อนเหมือนสินค้าในปัจจุบันมันยังไม่ได้เป็นโทรศัพท์มือถือที่เราต้องเอามาใช้สักพักนึงก่อนเราถึงจะรู้ว่ามันเสียจริงหรือเปล่ามันยังไม่ใช่คอมพิวเตอร์ที่เราต้องมาใช้สักพักนึงก่อนเราถึงจะรู้ว่ามันใช้ได้ดีหรือเปล่าคือในสมัยโบราณอ่ะของที่เราซื้อขายกันอ่ะมันก็เป็นของทั่วไปไงอย่างเช่นข้าวสารนี้อ่ะยกตัวอย่างข้าวสารถ้าข้าวสารมันราขึ้นข้าวสารมันกินไม่ได้มันเสียมองด้วยตามันก็เห็นแล้วว่ามันกินไม่ได้ว่ามันเสียซึ่งผู้ซื้อก็ควรจะระวังไงถ้าผู้ซื้อเห็นมันขึ้นราแล้วผู้ซื้อยังไปซื้อมันมาอีกโดยที่มันเห็นราอยู่แบบจะๆคาตาแบบเนี้ยผู้ซื้อก็ควรจะรับผิดชอบหรืออย่างไปซื้อเสื้อยืดมาตัวนึงอะครับถ้าเราเห็นว่าเสื้อยืดมันขาดเสื้อยืดมันได้กระจุยไปแล้วอะมันก็เห็นแล้วไงมันก็ควรจะระวังแล้วก็ควรจะไม่ซื้อมามันก็เลยเป็นที่มาของหลักนี้หลักผู้ซื้อต้องระวังเพราะมันเป็นกฎหมายที่มีมานานแล้วแล้วในยุคนั้นน่ะมันเป็นของที่มันเห็นได้จะจะคาตาซื้อขายออนไลน์ก็ยังไม่มีเพราะฉะนั้นผู้ซื้อต้องระวังก็ถูกแล้วนะครับมันก็แฟร์ดีแต่ทีเนี้ยถามว่าพอเราเอาอีกกฎหมายผู้ซื้อต้องระวังมาใช้ในปัจจุบันน่ะมันไม่ make sense ไงเหมือนโทรศัพท์มือถือที่ผมยกตัวอย่างไปว่าภายนอกดูดีดูสวยงามใช้ไปหนึ่งสัปดาห์จอขึ้นเส้นซึ่งไอ้จอขึ้นเส้นมันอาจจะไม่ได้เกิดจากการใช้งานของผู้ซื้อก็ได้มันอาจจะเกิดจากการทำอะไรบางอย่างของผู้ขายที่มันไม่ถูกต้องก็ได้เหมือนกันหรืออย่างโปรแกรมคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยทุกวันนี้เราซื้อโปรแกรมคอมพิวเตอร์กันใช้ไปหนึ่งเดือนโปรแกรม bug โปรแกรมใช้ไม่ได้อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเรายังไปใช้หลักผู้ซื้อต้องระวังอยู่ผู้ซื้อมันจะไประวังได้ไงอ่ะมันยังไม่รู้เลยว่าโปรแกรมมันจะ bug หรือเปล่าแต่ว่า ต้องซื้อมาใช้งานก่อนก็ไม่ make sense นะครับก็เลยบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะแก้ไขกฎหมายนี้ให้ภาระการพิสูจน์มันไม่ได้อยู่ที่ผู้ซื้อให้ภาระการพิสูจน์มันไปอยู่ที่ฝั่งผู้ขายก็คือถ้าผู้ซื้อเรียกร้องอ่ะผู้ขายต้องพิสูจน์ให้ตัวเองพ้นผิดพิสูจน์ว่าความชำรุดบกพร่องนี้มันไม่ได้เกิดจากผู้ขายมันเกิดตอนอยู่ในมือผู้ซื้อเพราะว่าผู้ขายมีพลังในการพิสูจน์เยอะกว่าผู้ซื้ออยู่แล้วเพราะว่าผู้ขายส่วนมากก็เป็นผู้ผลิตสินค้านั้นๆหรือเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับสินค้านั้นๆคือมีข้อมูลมีอะไรที่เอามาพิสูจน์ได้มากกว่าผู้ซื้ออยู่แล้วกฎหมาย Lemon Laww อันใหม่ที่สภาผู้บริโภคยื่นไปนะครับก็เลยมีกฎหมายอันนี้นะที่จะย้ายภาระการพิสูจน์จากผู้ซื้อมาอยู่ที่ผู้ขายไปดูกันจะอยู่ที่มาตราเก้านะครับมาตราเก้าที่สำคัญอยู่ที่วรรคที่สองนะครับกรณีที่พบความชำรุดบกพร่องของสินค้าภายในหกเดือนนับตั้งแต่ส่งมอบให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าสินค้านั้นชำรุดบกพร่องในเวลาส่งมอบสินค้าหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเราเอาสินค้าไปใช้ สองถึงสาม เดือนสี่เดือนแล้วมันเกิดพังขึ้นมากฎหมายนี้ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าไอสิ่งที่มันชำรุดบกพร่องไอสิ่งที่มันพังมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนส่งมอบสินค้าแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดขึ้นตอนส่งมอบสินค้ามันก็เลยเป็นความรับผิดชอบของผู้ขายที่จะต้องรับผิดในความชำรุดบกพร่องนั้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะเอาความรับผิดเนี่ยไปยัดใส่มือผู้ขายโดยที่ผู้ขายไม่มีสิทธิ์สู้อะไรเลยนะกฎหมายใช้คำว่าสันนิษฐานคำว่าสันนิษฐานเนี่ยก็คือเอาภาระการพิสูจน์ไปไว้ที่ผู้ขายแต่ผู้ขายก็มีสิทธิ์ในการพิสูจน์โต้แย้งได้ก็คือตัวเองมีภาระแต่ตัวเองก็สามารถที่จะพิสูจน์ตามภาระเพื่อให้ตัวเองชนะคดีเพื่อให้ตัวเองพ้นผิดเพื่อให้ตัวเองไม่ต้องรับผิดชอบในความชำรุดบกพร่องได้เหมือนกันอันนี้ผมว่ามันก็แฟร์ดีนะเพราะว่าผู้ขายควรจะเป็นคนพิสูจน์มากกว่าผู้ซื้อซึ่งถ้ามีกฎหมายนี้อยู่นานแล้วนะครับถ้ามีกฎหมายไอ้เวลาหกเดือนแล้วความชำรุดบกพร่องจะเกิดขึ้นขณะส่งมอบสินค้าแล้วภาระการพิสูจน์ย้ายไปอยู่ที่ผู้ขายเนี่ยไอ้คดีที่เราดูกันไปสองคดีเมื่อกี้คดีถังคริสตัลที่ใช้กันไปแค่สองเดือนคดีแอร์เครื่องปรับอากาศที่ใช้กันไป สามถึงสี่ เดือนสองคดีเนี่ยไม่แน่นะครับผลคดีอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะถ้าเรามีกฎหมายนี้เพราะว่าในช่วงเวลาหกเดือนผู้ซื้อยังได้รับความคุ้มครองอยู่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมาผู้ขายจะต้องพิสูจน์ว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนทำให้มันเกิดขึ้นแต่ถ้าเป็นกรณีรถยนต์นะครับกฎหมายนี้ขยายเวลาจากหกเดือนมาเป็นหนึ่งปีเพราะว่าความชำรุดบกพร่องของรถยนต์บางทีมันต้องใช้เวลานานกว่าที่มันจะแสดงอาการออกมาผู้ขายก็จะมีระยะเวลาที่ตัวเองมีภาระนานกว่าสินค้าชนิดอื่นๆอันนั้นก็คือกฎหมายเรื่องภาระการพิสูจน์นะครับที่กฎหมาย Lemon Laww อันใหม่ของสภาผู้บริโภคจะทำให้ผู้ซื้อมีภาระการพิสูจน์ที่น้อยลงถ้ามันเกิดขึ้นภายในหกเดือนสำหรับสินค้าทั่วไปหรือเกิดขึ้นภายในหนึ่งปีสำหรับรถยนต์ภาระการพิสูจน์นั้นก็จะย้ายไปอยู่ที่ฝั่งผู้ขายผู้ขายมีภาระที่ต้องพิสูจน์ว่าความชำรุดบกพร่องนั้นไม่ได้เกิดจากฝั่งตัวเองผู้ซื้อก็จะมีภาระน้อยลงนะครับแล้วก็จะสู้คดีได้สบายมากยิ่งขึ้นพอเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่ากฎหมายเนี่ยจะทำให้ผู้บริโภคได้รับการคุ้มครองมากขึ้นและจะทำให้ผู้ประกอบการมีภาระมากขึ้นนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่อยากให้ช่วยกันนะครับใส่ใจสนใจให้แสงกฎหมายพวกนี้นะครับเพราะว่ากฎหมายพวกนี้ถ้าเราไม่ให้แสงมันเพียงพอมันผ่านไปได้ยากมากเพราะว่ามีผู้ประกอบการมีนายทุนอะไรขวางอยู่เต็มไปหมดเลยเพราะถ้ามันผ่านไปได้พวกเขาเสียประโยชน์ไงทีนี้ผ่านมาสามประเด็นแล้วนะครับประเด็นแรกคือการหยุดผ่อนประเด็นที่สองคือการไม่ต้องซ่อมไม่รู้จักจบให้สิทธิ์เปลี่ยนหรือคืนได้ง่ายขึ้นประเด็นที่สามคือเรื่องภาระการพิสูจน์ประเด็นที่สี่นะครับที่เราจะพูดกันต่อไปคือเรื่องอายุความอายุความเนี่ยผมถือว่ามันเป็นกับดักที่ผู้บริโภคหลายๆคนไม่รู้เลยนะว่าไอ้สิ่งเนี้ยอาจจะทำให้ผู้บริโภคแพ้บายไปเลยเพราะว่าแพ้บายก็คือไม่ต้องไปดูเลยนะว่าความชำรุดบกพร่องเนี่ยมันเกิดจากผู้ซื้อหรือผู้ขายแต่ถ้ามันหมดอายุความแล้วผู้บริโภคก็ไม่มีสิทธิ์ไปเรียกร้องอะไรแล้วนะครับซึ่งอายุความในกรณีที่เรียกร้องความรับผิดจากการชำรุดบกพร่องเนี่ยมันแค่หนึ่งปีเองนะคือหนึ่งปีฟังแบบเนี้ยอาจจะรู้สึกเหมือนนานนะครับแต่หนึ่งปีถ้ามันเป็นอายุความจริงๆอ่ะมันสั้นกว่าที่เราคิดเพราะหนึ่งปีเนี่ยเรานับตั้งแต่วันที่เห็นความชำรุดบกพร่องนั้นบางคนเห็นความชำรุดบกพร่องแล้วแต่ก็รู้สึกว่า สินค้ามันก็ยังใช้ได้อยู่แล้วก็ทนทนใช้ไปก่อนนะครับแล้วก็พอทนใช้ไปสักแปดเดือนเนี่ยค่อยรู้สึกว่าโอ้โหมันเสียเยอะมันมันใช้ไม่ได้แล้วอะเราไปเรียกร้องจากผู้ขายดีกว่าซึ่งมันก็ไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าพอเหลือแปดเดือนแล้วกว่าเราจะคุยกว่าจะติดต่อผู้ขายอ่ะมันก็จะเกินอายุความแล้วเราก็จะไม่มีสิทธิ์ไปเรียกร้องก็จะแพ้บายไปเลยนะครับอดไปดูในเนื้อหาเลยว่าไอ้ความชำรุดบกพร่องเนี่ยมันเกิดจากความผิดของใครกันแน่เพราะว่าเราแพ้บายไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าคดีมันหมดอายุความนอกจากนี้ถ้าใครเคยเรียกร้องจากผู้ขายบางรายอ่ะก็จะรู้อยู่ว่าบางทีมันคุยยากมากเลยนะเราคุยกับพนักงานไปพนักงานก็รับเรื่องไปแล้วก็ขอไปคุยกับผู้จัดการก่อนหายไปสองอาทิตย์เอาผู้จัดการมาบอกเราเราก็ยังไม่ค่อยโอเคขออีกนิดนึงแล้วกันพนักงานหายไปบอกผู้จัดการอีกสองอาทิตย์เนี่ยคือมันใช้เวลาเยอะมากนะครับถ้าไปเจอบริษัทแบบนี้แล้วบางบริษัทก็คือจงใจทำแบบนี้ด้วยนะเพราะเขารู้ไงว่ามีอายุความหนึ่งปีนี้อยู่เขาก็ทำแบบนี้ถ่วงเวลาประวิงเวลาไปเรื่อยๆให้มันครบหนึ่งปีให้ผู้ซื้อไม่มีสิทธิ์ไปเรียกร้องกับเขาอีกเพราะว่าคดีขาดอายุความแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับบริษัทนิสัยไม่ดีบางที่คือหนึ่งปีมันเป็นอายุความที่ยื้อให้หมดได้ไม่ยากอ่ะมันไม่ได้นานขนาดนั้นนะครับยื้อไปยื้อมาเดี๋ยวก็หมดละปีนึงเพราะฉะนั้นสภาผู้บริโภคก็เลยเห็นจุดตรงนี้เหมือนกันแล้วก็มาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับโดยการเสนอเข้าไปในกฎหมายเดิมที่เราคุยกันเมื่อกี้แหละมาดูกันว่าเป็นยังไงมาตราสิบเอ็ดนะครับจากเดิมที่บอกว่าอายุความหนึ่งปีสภาผู้บริโภคขยายเป็นสองปีก็คือขยายมาเท่านึงเลยนะครับสองปีเนี่ยจะเริ่มเป็นอายุความที่ยื้อให้มันหมดยากแล้วเพราะว่ามันเริ่มนานแต่ทีเนี้ยยังมีกลไกอีกอันนึงที่จะช่วยเรื่องอายุความนอกจากเรื่องระยะเวลาแล้วคือวรรคที่สองของมาตราสิบเอ็ดในกรณีที่มีการเจรจาเกี่ยวกับความชำรุดบกพร่องของสินค้าระยะเวลาระหว่างการเจรจาให้อายุความสะดุดหยุดอยู่สะดุดหยุดอยู่เป็นภาษากฎหมายถ้าเป็นภาษาชาวบ้านอ่ะเขาจะเรียกว่า pause หรือว่าหยุดชั่วคราวคือเวลาเราดูวิดีโอแล้วเราหยุดชั่วคราวครับอันนั้นอ่ะเขาเรียกว่า pause ซึ่งก็คืออายุความสะดุดหยุดอยู่หมายความว่าสมมติอายุความหนึ่งปีไม่ใช่สิถ้ามันเป็นกฎหมายนี้จะเป็นสองปีสมมติอายุความสองปีตอนนี้ผ่านมาแล้วหกเดือนผู้ซื้อรู้สึกแล้วว่าเฮ้ย ไอ้เนี่ยมันไม่ไหวแล้วความชำรุดบกพร่องที่เราเจอเนี่ยมันไม่ไหวแล้วเราต้องไปเรียกร้องกับผู้ขายก็เลยไปเจรจาผู้ขายอายุความมันก็จะหยุดอยู่ตรงนั้นนะครับหยุดอยู่ที่หกเดือนไม่เดินต่อถ้าผู้ซื้อกับผู้ขายยังเจรจากันอยู่ว่าจะเอาไงกับสิ่งนี้เพราะฉะนั้นผู้ขายที่นิสัยไม่ดีอ่ะก็จะใช้เทคนิคการประวิงเวลาการคุยไปเรื่อยๆให้มันหมดอายุความอ่ะไม่ได้แล้วเพราะตราบใดที่ยังเจรจายังคุยกันอยู่อายุความมันไม่เดินนะครับมันก็จะหยุดอยู่ตรงนั้นแล้วมันจะเดินอีกทีนึงจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะบอกเลิกการเจรจาอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้โอกาสในการแพ้บายว่าอายุความหมดลงโดยที่ยังไม่ทันได้สู้ของผู้บริโภคของผู้ซื้ออ่ะมันก็จะน้อยลงด้วยกฎหมายมาตราสิบเอ็ดของกฎหมาย Lemon Laww ที่สภาผู้บริโภคจะยื่นเข้าไปอันนี้นะครับและทั้งหมดนั่นนะครับก็คือกฎหมาย Lemon Laww ที่จะทำให้ชีวิตผู้บริโภคอย่างพวกเราอ่ะดีขึ้นทำให้การเคลมการเรียกร้องเวลาสินค้ามันชำรุดบกพร่องอ่ะมันง่ายขึ้นซึ่งไอที่ผมพูดไปเป็นแค่ตัวอย่างบางอันนะครับมันยังมีกลไกอีกหลายอย่างในกฎหมายนี้ที่จะช่วยให้ผู้บริโภคของเราอ่ะเหนื่อยน้อยลงในยุคปัจจุบันนี้ซึ่งพอกลไกช่วยเหลือผู้บริโภคมันเยอะขนาดเนี้ยมันจะไม่เป็นที่ปลื้มในหมู่กลุ่มนายทุนในหมู่กลุ่มผู้ประกอบการเพราะว่ากลุ่มนายทุนกลุ่มผู้ประกอบการในฐานะผู้ขายเขาจะโดนเรียกร้องได้ง่ายขึ้นมากจากกฎหมายฉบับนี้ดังนั้นพวกเราจึงต้องช่วยกันส่งเสียงว่าพวกเราในฐานะผู้บริโภคเนี่ยอยากได้กฎหมายฉบับเนี้ยมากแค่ไหนไม่งั้นกฎหมายฉบับนี้จะโดนพลังนายทุนปัดตกแน่นอนเหมือนที่เป็นอยู่ที่ผ่านๆมานั่นแหละก็ฝากติดตามผมแล้วก็สภาผู้บริโภคไว้นะครับถ้ากฎหมาย Lemon Laww เข้าสภาเมื่อไหร่ผมและสภาผู้บริโภคจะมาขอพลังจากเพื่อนๆอีกทีหนึ่งขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มาจนจบและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ